ครับโรงเรียนชาวนาเนี่ยเดิมเนี่ยเราเป็นกลุ่มฟื้นฟูนาร้างมาก่อน เราฟื้นฟูนาตอนปีสี่เก้าจากที่ว่ากลุ่มฟื้นฟูนาร้างตอนนี้เขาก็รู้จักในนามโรงเรียนชาวนา เราเป็นชาวนาก็จริงแต่เราต้องเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาพอเราเรียนเก่งแล้วทำเป็นแล้วเนี่ยเราก็ถ่ายทอดให้กับผู้ที่สนใจก็สามารถมาเรียนรู้ได้สาธิตเกี่ยวกับเกษตรทฤษฎีใหม่เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็เกี่ยวกับการพึ่งตนเองเพื่อที่จะพัฒนาไปสู่การมีความมั่นคงทางอาหาร
โรงเรียนชาวนาก็มีการสร้างเวทีกลุ่มเล็กๆให้เครือข่ายได้รับรู้รับทราบว่าอาหารปลอดภัยนี่เป็นยังไงบ้างเรียกสมาชิกมาทำกิจกรรมแล้วเราทำสมุดพกขึ้นมาสมุดพกสมุดสุขภาพขึ้นมาเพื่อจะเช็คตรวจสุขภาพของกลุ่มเครือข่ายของเราว่าเขาได้มีสุขภาพไปถึงไหนแล้วหลังจากที่อบรมทำเวทีกับเราไปแล้วค่ะสมุดพกหน้าแรกก็จะเป็นเรื่องรายได้นะคะเราเราจะดูแต่ครัวเรือนว่ารายได้เขาได้เท่าไหร่รายรับเท่าไหร่รายจ่ายเท่าไหร่แล้วเขามีส่วนอื่นๆที่เข้ามาค่ะแล้วก็เราก็จะไปประเมินว่ารายได้เขาขนาดนี้เขาทำไมเขาต้องไปซื้ออาหารข้างนอกมาหรือว่าเขาสามารถที่จะซื้อมาปรุงเองได้แล้วก็ในในสมุดพกเล่มนี้ก็จะมีเรื่องสุขภาพร่างกายหมายถึงว่าเขาเป็นโรคอะไรมีการตรวจสุขภาพปีละกี่ครั้งมีไปหาหมอบ้างไหมกินยาอะไรพอหลังจากนั้นเราก็จะมีสัมภาษณ์สัมภาษณ์หลังจากที่ผ่านไปสองเดือนเราก็จะไปดูพฤติกรรมการบริโภคของเขาเราก็เริ่มชั่งน้ำหนักเขาวัดความดันเขาอะไรแบบนี้ไปดูว่าเออการลดยาทานยาของเขานี่จะมีผลเกิดขึ้นกับร่างกายของเขายังไงไม่ซื้ออาหารแกะข้างนอกทำอาหารกินเองปรุงเองกินเองแล้วสุขภาพเขาดีขึ้นมาอย่างไรค่ะ เราก็จะมีกลุ่มคนเป็นโรคคนรักสุขภาพแล้วก็คนทั่วไปอะค่ะแล้วก็เราเอาคนกลุ่มที่เป็นโรคแล้วก็หายจากโรคเป็นตัวอย่างให้เขาดูอะค่ะว่าอ๋อหลังจากที่เขาดูแลพฤติกรรมการกินดูแลอะไรต่างๆก็จากที่เป็นโรคแล้วหายจากการเป็นโรคอะค่ะเป็นแรงบันดาลใจให้เครือข่ายให้กลุ่มเป้าหมายมีความรู้สึกว่าอยากจะทำแบบนี้ค่ะ
เพราะว่าโรคที่เป็นคือมะเร็งลำไส้ระยะที่สองผ่านให้การให้คีโมมาสิบสองรอบแล้วทางด้านเอฟเฟกต์ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากถามว่าก่อนหน้าที่จะเป็นรู้ได้ยังไงสาเหตุมันมาจากอะไรก็จะเป็นระบบอาหารการกินการเป็นโรคเดี๋ยวนี้ปัญหาการกินเป็นระดับหนึ่งส่วนมากเราจะเป็นอาหารขยะอาหารทอดอาหารพวกไขมันพวกทอดพวกกรอบๆปิ้งย่างอ่ะชอบกินเพราะฉะนั้นอ่ะเราต้องหันมาดูแลสุขภาพกลุ่มเราก็เลยหันมามองว่าคนรักสุขภาพกินดีอยู่ดีมีความสุขเราหันมาปลูกผักกินเองลดต้นทุนลดสารพิษ
เพื่อนบ้านที่รู้จักกันถามว่าทำไมเธอถึงน้ำหนักลดเราก็ไปให้คำแนะนำจากคนที่เป็นโรคเหมือนเราแนะนำให้เขาว่าเมื่อก่อนเรากินเหมือนของทอดของมันของที่ว่าน้ำหนักขึ้นพอหลังจากที่เข้าโครงการนี้ปุ๊บเราก็ได้ปรับเปลี่ยนมาเหมือนว่ากินผักมากขึ้นกินพวกคีโตอะไรแบบนี้ค่ะเมื่อก่อนร้อยกว่าโลค่ะเดี๋ยวนี้ก็ลงไปประมาณเก้ ก้าสิบ สิบ สิบกว่าโลค่ะ แต่ว่ายังไม่ถึงเป้าของเรา เราก็จะพยายามต่อไปนะคะ เพื่อที่ว่าจะให้สุขภาพของเรามีความแข็งแรง เราไม่อึดอัด ใส่อะไรก็ไม่อึดอัดค่ะ เราพยายามที่จะลดน้ำหนักให้ได้ประมาณ เจ็ดสิบ กิโลค่ะ คือเป้าหมายอยู่ตอนนี้ค่ะ
เขาจะมีโรคประจำตัวอยู่ก่อนแล้ว ก็คือไขมันในเส้นเลือด ความดัน เบาหวาน แต่เป็นการที่ขี้เกียจกินยาไม่ยอมหาหมอมาประมาณ สาม ปี
ใช่
พออยู่ๆนี่ไม่ไปหาหมอ ล้มตึงลงมาสโตรกจับเลย ดีที่ว่าเป็นการเข้าโรงพยาบาลท่วงที ตอนนั้นอาการคือติดเตียงเลย ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้สักอย่างหนึ่ง นอนติดเตียงอยู่ประมาณ สอง เดือนกว่า พวกทีมงานก็เลยไปไปเยี่ยมไปให้กำลังใจ แล้วก็ไปชี้แจงว่าเราต้องสู้ เราต้องอดทน เราต้องขยันออกกำลังกาย ขยันช่วยเหลือตัวเองให้มากที่สุดเท่าจะช่วยได้ จาก สอง เดือนที่ผ่านมาตอนนี้เข้าประมาณ สี่ เดือนกว่า ตอนนี้ยังเห็นว่าดีกว่าเก่านะคะ กินยาโดยสม่ำเสมอ พบหมอสม่ำเสมอ แล้วก็มาดูแลอาหารการกิน ก็เลยทำให้สุขภาพที่ดีขึ้น ตอนนี้อาการดีขึ้นเยอะเลยค่ะ ให้กำลังใจพูดคุยออกมานี่เขาก็สามารถที่จะยึดยึดตัวอย่างเหมือนป้า ว่าทำไมป้าเป็นมะเร็ง ป้ายังสู้ เขาก็เลยบอกว่าเขาจะเอาป้าเป็นไอดอลที่ว่าเออสามารถยึดขึ้นมาสู้ตัวเองได้ เขาก็ต้องทำให้ได้ แต่เขาก็ทำได้
รู้สึกดีใจที่กลับมาเป็นเหมือนเดิมและเพื่อนให้กำลังใจด้วย
ส่วนใหญ่ถ้าเราจะเห็นถ้าในชุมชนนะคะถ้าคนอายุหกสิบปีขึ้นไปจะเห็นว่าสุขภาพดีเพราะเขากินผักที่ปลูกเองกินผักที่มีตามป่าอยากจะเห็นคนในอำเภอเว้งก็คือแข็งแรงออกกำลังกายกินอาหารพวกปลูกกินเองอะไรพวกนี้ค่ะ
ถ้าเข้ามาเยี่ยมโรงเรียนชาวนาเนี่ยเราก็พยายามจะพูดเกี่ยวกับโทษของการกินอาหารที่มีสารเคมีให้เขา รู้ถึงอันตรายพยายามพาเขาไปสู่การพึ่งตนเองพยายามปลูกผักกินเองปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกพอเราปลูกผักกินเองเนี่ยเราก็จะช่วยลดปัญหาเรื่องสารเคมีที่จะเข้าสู่ร่างกายของเรา
เราต้องกลับมาใส่ใจดูแลสุขภาพให้เต็มร้อยเพราะว่าอาหารรอบๆตัวเรามันเป็นอาหารที่มันไม่ปลอดภัยแล้วเราอ่ะต้องหันมาบริโภคอาหารปลอดภัยเพื่อว่าร่างกายเราอ่ะจะได้บริโภคอาหารที่ที่ปลอดภัยและก็แข็งแรงเพื่อที่จะมีชีวิตยืนยาวตลอดไปอ่ะ